อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Dekaron G เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแชร์นะครับผมสำหรับวิธีการฆ่าบอส Pavnil นะครับผมใน dungeon พิเศษนะครับซึ่งบอกเลยว่าของแม่งโคตรแจ่มเลยนะครับของโคตรดีก็โคตรเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับผม บอสตัวนี้เนี่ยมันเป็นบอส dungeon พิเศษนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าไปเช็คใน dungeon พิเศษนะครับบอสตัวล่างสุดเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าของเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นทางการเลยนะเซต Eternity นะครับผมมันจะ drop เซต Eternity นะครับก็อ่ะผมจะไล่ให้ดูตั้งแต่หัวเลยแล้วกันนะครับมันก็จะเป็นพวกหัวบวกความสามารถนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเซตนี้เนี่ยจะเน้นหนักไปทางพวกนักธนูใส่นะครับผมอันนี้เป็นมือนะครับผมเป็นมือนะครับแม่นยำนะครับฟื้นฟู เอ็ม พี นะครับความแม่นทั้งหมดนะครับ <coughs> รองเท้านะครับผมก็ออฟนี้เลยครับพลังป้องกันนะครับแล้วก็โจมตีเพิ่มเติมเมื่อ critical นะครับต้าน skill นะครับผมแล้วก็ต้าน skill ออฟล่างด้วยนะครับแล้วก็มีพลังโจมตีเพิ่มเติมเมื่อเกิด critical เช่นกันรองเท้านี้รองเท้าดีนะเออบอกเลยว่ารองเท้าดีแล้วก็ที่เจ๋งก็คือผ้าคลุมเลยนะครับวันนี้ก็เพิ่ง drop มานะครับเพิ่ง drop ผ้าคลุม Eternity มานะครับผมก็ต้าน skill ยี่สิบห้าครับแล้วก็ทนทานความเสียหาย skill ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต้าน skill แล้วก็ทนทานความเสียหาย skill เช่นกันบอกเลยผ้าคลุมนี้เนี่ยสายแท้งได้ไปนี่คุณแม่ปลื้มเลยนะครับซึ่งผมเองก็อยากได้เหมือนกันนะแต่ว่าติดคิวอยู่ครับตอนนี้ <laughs> เพิ่งจะได้ดาบมาโอเคนะครับต่อมาก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ครับตาสัญลักษณ์เนี่ยอันนี้เนี่ยมันมักจะเหมาะกับนักธนูหรือไม่ก็นักดาบนะครับบอกเลยว่านักดาบได้ไปนี่ก็แจ่มนะครับเพราะว่ามันได้ไออัตรา dual hit เนี่ยเยอะนะครับผมเพราะว่านักดาบเนี่ยพื้นฐานแล้วนะครับมันจะเป็นตัวที่มี dual hit เยอะมากนะครับผมแล้วก็แหวนครับแหวนอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าแม่งเป็นแหวนโคตรแจ่มเลยนะครับเวลาเราเป็นพวกอยู่แนวหน้านะครับเพราะว่ามันจะบวกต้านโฮนะครับต้านโฮ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลายๆคนจะไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรโฮเนี่ยนะครับคือสถานะล็อกขานะครับผมแล้วก็ต้านทานความเสียหาย skill นะครับผมแล้วก็โฮเข้าเป้าแล้วก็ทนทานโฮก็คือหมายความว่าคนที่มี skill ล็อกขาก็จะล็อกได้ดียิ่งขึ้นส่วนคนที่มีอ่าอ่าส่วนตัวเรานะครับเวลาเราโดนคนที่แบบว่ามันล็อกขาเราอะเราก็จะแบบว่าล็อกยากขึ้นนะครับเขาจะล็อกเรายากขึ้นนะครับซึ่งแหวนอันนี้ก็โอเคครับจำเป็นนะครับผมแล้วก็จะมี skill ม่วงดาบครับนี่ skill ม่วงดาบนะครับแล้วก็เป็น skill ม่วงล็อกขานะบอกไว้ก่อนเป็นล็อกขา แล้วก็แส้ครับผม แล้วก็ทนทานการโจมตีระยะเอ่อระยะใกล้นะครับลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเสื้อครับผมเสื้อ Eternity เช่นกันนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับ เสื้อตัวนี้เนี่ย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมักจะไม่ต้านเวทนะ เออตัวนี้จะไม่ต้านเวทก็ลองเลือกใช้ดูเอาแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมี skill ม่วงครับ skill ม่วงนักธนู นะครับ แล้วก็จะมี skill ม่วงนักเวทนะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าไอ้บอสตัวนี้เนี่ยนะครับ มันหน้าตาเป็นยังไงใดๆนะครับ โอเค อ่าอยู่ไหนวะโอเคครับ ไปเริ่มกันเลยครับไป นี่ครับ นี่คือบอสมังกรนะครับผมที่มันพ่นแรงโฮกเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เป็นตัวแท้งนะครับผม แล้วก็วิธีเล่นเนี่ยนะครับสำหรับในปาอ่ะในกิลของผมเนี่ยก็เล่นกันแบบนี้นะครับ ตัวแท้งนะครับตัวหนึ่งนะครับ ยืนแล้วก็ให้มันสาด skill ออกไปทางนู้นนะครับผม แล้วก็ตัวแท้งเนี่ยก็จะต้องมี damage สักหน่อยนะครับ ต้องทั้งถึกแล้วก็ทั้งตีแรงนะครับ เพราะว่ามันถึงจะดึง damage นะครับ จากคนที่ตีเนี่ยอยู่อีกฟากหนึ่งได้นะครับ แต่ว่าบอสตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตีมิดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างเนี่ยต้องใช้เลเวลสูงหน่อย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับผมควรนะครับผมควรจะมีแม่นเยอะๆด้วย นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย สมมติว่าบางคนบอกว่าเนี่ยทำ critical มา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทำไมตีบอสนะครับไม่ค่อยคีไม่ค่อยโดนนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเวลามันเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องนับก็คือมันจะต้องตีให้โดนก่อนนะครับ ถึงจะติดคี นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็จะใช้พระสามคนนะครับผมในการฮิวนะครับ แล้วก็ใช้โล่นะครับของอาเมียงเช่นกัน นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะให้มันหลุดไปทางนู้น หรือว่า มันไปโจมตีมั่วนะครับ ก็ให้เอานักดาบตีก่อนก็ได้ครับสักสามนาทีสี่นาทีนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ โดยเวลาเฉลี่ยแล้วตัวนี้เนี่ยพวกผมจะฆ่ากันอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เอ่อแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนแบบเยอะจริงๆเนี่ยมากันแบบว่าเยอะนะครับ ก็จะตีต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็อาจจะมาหลอมแหลมหน่อย ไม่ได้เยอะมากมาย แต่ก็ได้ครับภายในครึ่งชั่วโมงอยู่ดีประมาณสักสามสิบห้านาทีประมาณนี้ครับ ลักษณะการยืนหรือว่าการเล่นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็ยานะครับ เราจะต้องปั๊มนะครับ ยากดมือตลอดเวลานะครับ แล้วก็ยาที่เป็น auto เนี่ย มันดีตลอดเวลาอยู่แล้ว ส่วนตัวผมเนี่ยเวลาเอาขึ้นมาผมก็เอาขึ้นมาเต็ม max อ่ะพันแปด นะครับผม แล้วก็ยากดมือเนี่ยต้องมีทั้งสองอย่างนะ มีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบกิวนะครับผม เพราะว่าบางช็อตถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณแบบ เอ่อคิดว่าคุณไม่ทันจริงๆอ่ะให้คุณหมุนไปใช้ยากิวนะครับเพราะว่ายากิวเนี่ยเวลากดอ่ะมันจะแรงกว่ายาที่มันเพิ่มในร้านค้าครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ว่ามีทุนทรัพย์แบบว่าโหดๆจังแบบว่าจัดๆเลยคุณอยากจะเอายามอปั๊มก็ได้นะครับเพราะว่ายามอเนี่ยมันก็นับเป็นยาอีกกองหนึ่งเช่นกันอย่างอันเนี้ยนะครับมันเป็นยาที่ซื้อได้ในร้านใช่ไหมยาคิวก็จะซื้อได้ในกิวแล้วก็ยามอเนี่ยก็จะซื้อได้ในแคสนะครับมันสามารถวางเรียงกันได้ทั้งหมดสามอย่างเลยนะครับอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะครับว่าว่าคุณจะเอาแบบไหนยังไงนะครับแล้วก็เวลาตีบอสอ่ะก็อย่างที่ผมบอกครับในในที่ผมยืนแท้งตรงนี้เนี่ยผมใช้พระสามตัวนะ เออในการแบบว่าแท้งนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าพระที่แบบว่ามันก็จะมีพระที่แบบไม่ได้ฮิวแบบว่า จัดๆด้วยนะครับหรือจะมีพระที่แบบว่าเป็นฮิวเฉพาะทางก็แล้วแต่อันนี้ก็จะเป็นแล้วแต่กิวนะคือนึกออกไหมครับว่ามันจะมีพระอยู่หลายรูปแบบ พระชนิดที่หนึ่งก็คือ เล่นแบบตีแรงนะครับผมเล่นพวกสายแบบว่าตีแรงเขาก็จะปล่อยฮิวเขาก็จะฮิวช้าหน่อยหรือไม่ค่อยฮิวเพราะว่าเวลาการฟาดหรือว่าการใช้ skill ไปด้วยเนี่ยฮิวมันก็จะไม่รัวนะครับแล้วก็มีพระแบบที่สองครับก็ เอ่อเขาก็จะเล่นแบบ กลางๆนะครับก็คือฮิวบ้างตีบ้างนะครับแล้วก็จะมีพระเราลำดับที่สามก็คือฮิวล้วนเลยนะครับพระฮิวล้วนเลยเนี่ยนะครับก็ จะเปลืองมากนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราถามว่าทำไมผมถึงเอาเข้ามาสามตัวนะครับสามตัวเนี่ยมันก็จะทำให้พระเนี่ย ค่อยๆเลี้ยงมานาแล้วก็ ค่อยๆฮิวนะครับไม่เปลืองมากเพราะว่าอย่างน้อยก็สลับสลับกันฮิวไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้สองตัวได้ไหมก็ได้นะจริงๆก็ได้นะครับ เออแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยโล่ของอาเมียงเนี่ยสำคัญมากนะครับผม ดังนั้นก็ควรจะมีก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยยืนไม่ค่อยจะไหวหรอกครับ อย่างผมตอนนี้เนี่ยพลังป้องกันเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองณเวลาในคลิปนะแล้วก็เอ่อการเวทเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเอ่อสองร้อยยี่สิบประมาณนี้นะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมากกว่านั้นเยอะแล้วนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยของผมเพิ่มมาจากตอนที่ยืนแท้งมังกรเนี่ยเยอะอยู่ นะครับเพราะว่ามีดาบดงดาบแดงของแดงเข้ามาหลายชิ้นแล้วอยู่เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับเวลาที่ผมยืนไอ้เจ้าบอสฟานิวเนี่ยนะครับผมแล้วก็ <coughs> บางครั้งนะครับก็ต้องระวังให้ดีนะครับแผงหลังที่คุณยืนเนี่ยคุณก็ควรจะต้องแบบว่า คือบางคนนะก็เปิด auto นะครับแบบว่าปล่อยไว้ยาวๆก็มีนะครับพอจังหวะที่ อย่างผมแบบว่าโดน stun บ่อยๆอย่างเงี้ยโดน stun บ่อยๆเกินนะครับแล้วทางฝั่งนู้นเนี่ยมีตัว damage แรงๆเยอะๆเหมือนกันนะครับบอสอาจจะหันไปนะครับแล้วก็มันพ่นทีเดียวนี่อาจจะหายหมดทั้งฝูงเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่ค่อยมีต้าน skill อ่ะหรือว่ามีต้าน skill น้อยๆเนี่ยผมบอกเลยว่า เอาเรื่องนะครับสำหรับบอสตัวนี้เอาเรื่องจริงๆนะครับ เพราะแรงอยู่เหมือนกันครับ ลองแทงดูได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเก็บบอสทุกตัวได้ใน patch เนี้ยเหมือนในกิวของผมที่ผมเล่นกันอยู่เนี่ย มันก็จะทำให้คุณเนี่ย ได้พวกของแดงของอะไรอย่างเงี้ย เร็วขึ้นไวขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับ ยังไงก็ รอไปยิงกันดูนะครับณตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยอันนี้ก็จะมีของแดงแอบวางตกอยู่นะครับผม <laughs> ก็ นั่นแหละครับ ตามนั้นนะครับผมสำหรับบอสฟานิวผมก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม ก่อนจะจากไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับบอสตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ใน dungeon พิเศษนะครับ แล้วก็ มันจะอยู่ในถ้ำโนรัสนะครับผม แล้วเราก็มันจะอยู่ในถ้ำโนรัสชั้นสามนะครับผมนี่ นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันไปยังไงและที่สำคัญเนี่ยมันมีหมึกแดงด้วยนะบอกเลยว่าหมึกสร้าง skill แดงนี่อลังการงานสร้างนะครับ เอ่อส่วนของกิลคุณเขาก็จะแบ่งจัดสรรปันส่วนกันยังไง อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ละกิลก็มีแนวทางมันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ชุดนะครับ ใครอยากจะได้แบบไหนก็ตามสบายเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตามหลักของเกมแล้วเนี่ยเซต Infinity เนี่ยนะครับเซตนี้เนี่ยจะเป็นเซตของนักธนูครับผม เออประมาณนั้นนะครับ อย่างของนักดาบก็จะเป็น Royal Knight นะครับผมของแส้จะเป็น Royal Knight แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแส้ที่แบบ full sup ก็จะเป็นคนละเซตกัน อย่างนักเวทก็จะเป็นแบบเซตอินคา นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะมีรายละเอียดอะที่แบบว่าระบุไว้หมดแล้ว เดี๋ยวรอบหน้านะครับ ผมจะมาลองเปลี่ยนให้ดูแล้วกัน เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยก็สอบถามมาอยู่ว่าเฮ้ย ไอบัตรใช้งานการเปลี่ยนไอเปลี่ยนเอ่อไอเนี่ย การเปลี่ยนทานอะเราจะใช้ยังไง นะครับ แล้วมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ มันได้อะไรแบบไหน นะครับ ก็ ยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำไอคลิปอันนี้ให้แล้วกันนะครับสำหรับการย้ายทานว่ามีอะไรต้องเสียบ้างทำยังไงบ้างนะครับผม โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผม NgorCH Channel นะครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ